แก้ปวดแก้ปวดแก้ปวด กินก่อนกินก่อน เออ เอออันนี้ กินหน่อยลดไข้ เช็ดตัวพี่ เจ็บเจ็บเจ็บ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนนะซึ่งผมกลับไปเอายามาทุกคนนะกลับไปเอายาที่จะเอามาให้ลูกเผ่ากินคนที่ไม่สบายทุกคนซึ่งผมก็ รีบกลับไปที่บ้านเพื่อไปเอาพวกยาที่ซึ่งผมก็รีบกลับไปทุกคนนะรีบกลับไปเอายาที่คิดว่าสามารถใช้กับลูกเขาได้ทุกคนซึ่งผมได้เห็นอาการเบื้องต้นลูกเขาทุกคนนะเหมือนตัวร้อนมีไข้ขึ้นสูงทุกคนนะแล้วก็เหมือนจะหนาวสั่นทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นพวก <coughs> ไข้มาลาเรียหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกไข้เลือดออกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็เลยไปเอาพวกยาฆ่าเชื้อแล้วไปขอหมอเพิ่มเติมทุกคนนะยาฆ่าเชื้อยาลดไข้แล้วก็ เป็นยาพวกแก้ปวดทุกคนนะคิดว่าต้องมีอาการเบื้องต้นแบบนี้แน่ๆทุกคนนะโอเคพี่ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube ให้ผมทีนะผมทุกคนไปพี่เดินทางไปหาเผ่ากินคนทุกคนนะแล้วรีบไปช่วยเหลือลูกเขาดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะไม่ทันนะทุกคนไป โอเคทุกคนผมก็ ไม่รู้ว่าจำทางได้แม่นหรือเปล่าเพราะว่าตอน มากับเล็กแต่ว่า เล็กต้องรีบกลับไปช่วยงานที่ไร่ก่อนทุกคนนะไปช่วยรดน้ำต้นไม้พ่อเพราะวันนี้น้ำมาทุกคน เล็กก็เลยต้องช่วยรดต้นไม้พ่อก่อน ผมเลยกลับเข้ามาคนเดียวทุกคน ไม่รู้ว่าผมไปถูกทางหรือเปล่าผมพยายามหาทางที่ถูกต้องที่สุดนะ เพราะว่า ทางที่เขาอยู่ก็ค่อนข้างจะลึกลับทุกคนเพราะว่าไม่อยากให้ใครเห็นง่ายๆทุกคนที่เขาอยู่ทุกคนนะ เป็นที่เดียวกันที่ผมเจอ คนตัดคอมาทำร้ายเขาทุกคน แล้วผมต้องเดินไปไงต่อ ถ้าเขาได้ยินผมแล้วเขารู้สึกว่าผมมาเขาคงออกมารับผมผมว่านะ ผมน่าจำทางไม่ถูกทุกคน เดี๋ยวพยายามเดินทางก่อนทุกคนนะ ทางไหนต่อวะ ซึ่งผมเคยมาครั้งก่อนก็เป็นบังเอิญที่แบบมาเจอนะไม่ได้ว่าตั้งใจจะมาหาพวกเขานะบังเอิญมาเจอพี่ คิดว่าลูกเขาคงจะพวกเขาคงจะหายารักษาไม่ได้จริงๆทุกคนสมุนไพรอาจจะช่วยไม่ได้ทุกคน ก็เลยมาพึ่งพาอาศัยเราทุกคนเข้ามาหาผมที่ห้างกับเล็กนะ ผมเลยเจอแล้วเขาก็เหมือนสื่อสารบอกว่าลูกเขา แบบลูกเขามีไข้ตัวร้อนทุกคนนะแต่เขาพูดไม่ถูกทุกคนเขาเลยทำภาษามือ ต้องช่วยเหลือเขาทุกคนนะเพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งก็มีค่าพี่ ไม่มีใครอยากตายทุกคน ผมก็ไม่กล้าตะโกนเรียกนะกลัว ตะโกนไปแล้วจะเป็น พวกไอ้สมงสมิงมันได้ยินมันจะแย่ทุกคน ทำไมวะต้องขึ้นเขาหรือเปล่าเนี่ย เราจำทางไม่ค่อยถูกทุกคน อย่างตอนนี้คือตื่นเต้นด้วยทุกคนนะ ตกใจตื่นเต้นเงี้ยก็ทำให้เรา ไม่ค่อยมีสติในการ จำอะไรเท่าไหร่ ต้องจะเจอลูกเขาปุ๊บผมเลยต้องรีบไปเอายาทุกคน ไปขอหมอเพิ่มด้วยทุกคนเพราะที่บ้านไม่พอสำหรับเขานะ ต้องกินยาฆ่าเชื้อต่างๆทุกคนนะ จะเรียกดีไหมพี่ ไปโกนเรียกเขาดีไหม ผมกลัวไปไม่ทันนะทุกคนเพราะลูกเขาไข้ขึ้นสูงมากเลยพี่ ปากซีดเลยนะพี่นะ เขาคงจะหาวิธีทุกทางจนแบบไม่รู้จะรักษาวิธีไหนก็เลยมาให้เราช่วยทุกคน เราก็อยากช่วยทุกคนนะไม่อยากให้เขาต้อง เกิดความคิดแต่ว่า พึ่งพาเราไม่ได้ทุกคนนะ เพราะว่าเราเดินป่าประจำนี้ต้องหามิตรภาพที่เยอะไว้ก่อนทุกคน หาพวกหาฝูงไว้ก่อนนะพี่ ลองเรียกดูไหม คุณป้า คุณป้า คุณป้าอยู่นี่ไหม คุณป้าครับ วู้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  วู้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  โอ้โหเนี่ยลองเปลี่ยนฝั่งหาอยู่คนนะ ผมเริ่มเจอพวกดงกล้วยป่าไม่รู้ว่าดงเดียวกันที่เขาอยู่หรือเปล่า ไม่รู้เป็นที่เดียวกันหรือเปล่านะ ทุกคน เหมือนใกล้ถึงแล้วทุกคนเหมือนใกล้ถึงแล้วเพราะผมเจอ ซากกล้วยที่เคยแขวนไว้อยู่ไม่รู้ว่า พวกคนป่าแขวนหรือว่าพวกใครแขวนทุกคนเจอปะ นี่พี่ เป็นเศษครั้งก่อนที่ผมมาก็เจอเหมือนกันทุกคนเหมือนพวกเขาล่อไว้ให้นกมากินหรือเปล่าแล้วก็คอยจับนกหรือเปล่าทีเนี้ย เนี่ยพี่เจอปะเป็นเศษซากกล้วยทุกคนนะ งั้นไปกันต่อทุกคนนะแต่ว่าใกล้ถึงแล้วพี่ แสดงว่าใกล้ถึงจุดที่เขาอยู่ทุกคนนะ ก็เดินมาระยะหนึ่งเหมือนกันนะกว่าเริ่มเปิดคลิปได้ นี่ดงกล้วยนี่ทุกคน คนป่าครับ คนป่าอยู่นี่ไหม ผมมา รักษาลูกคุณป่าครับผมเอายามาให้ครับ อยู่ไหมอะพี่ คุณป้าครับ เงียบจังทุกคน อยู่ละแวกนี้ทุกคนไม่น่าอยู่ไกลจากนี้ทุกคน โอ้ลมพัดแรงมากทุกคน ลมพัดโคตรแรงเลยพี่ ลมพัดแรงมากทุกคน เฮ้ย แว่วๆวะ ทุกคน เรามาเจอดงกล้วยอีกฝั่งหนึ่งคน อีกฝั่งหนึ่งดงกล้วยทุกคน นี่บอกว่าที่ผมเจอครั้งก่อนทุกคน นี่บอกว่าทุกคนที่ผมเจอครั้งก่อนนะพี่ เหมือนจะคุ้นๆพี่เนี่ยมันที่เขาอยู่ทุกคน ที่ผมเจอคนตัดคอทุกคนใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เคยเจอคนตัดคอมาป่วนเขามาวุ่นวายมาจะเอาหัวเขาอย่างเงี้ยทุกคนนะ ตรงนี้ดงกล้วยป่าเนี่ยเขาปลูกไว้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือว่ามันขึ้นเอง แต่ว่ามะละกอนะปลูกกันแน่ทุกคน น่าเอาพืชผลจากป่ามาปลูกทุกคน มะละกอป่าหรือเปล่า คุณป้าครับ คุณป้าครับ มีใครอยู่ไหม คุณป้าครับ ผม เอายามาให้ลูกครับให้ลูกคนป่า มีใครอยู่ไหม คุณป้าครับ มีใครอยู่ไหม ทำไมเงียบจังทุกคน ผมก็ระแวงระแวงนะ แต่ว่าผมเชื่อใจเขาทุกคนเพราะว่าเห็นอยู่ว่า เขาให้ผมดูลูกเขาว่าไม่สบายจริงๆทุกคนป่วยนะพี่ เนี่ยเขาอยู่ดงนะทุกคนดงกล้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ตรงไหนเป็นที่หลบซ่อนตัวหรือว่าเป็นที่ อาศัยทุกคนนะ อาจเป็นใต้โพรงใต้โพรงใต้ดินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เป็นไปได้สูงมากเพราะคนป่าก็สามารถหาที่หลบอาศัยที่ปลอดภัยจากโลกภายนอกทุกคนจากสัตว์ร้ายต่างๆคนป่าครับ มีใครอยู่ไหม นี่ผมเลี้ยวมาทุกคน ผมเลี้ยวมาคนป่าทุกคนเมื่อกี้ มาตามเสียงมาตามลมทุกคนลมก็พัดแรงมากเลยพี่ เนี่ยว่าผมก็ไม่กล้าเข้าไปลึกเกินนะกลัวโดนกับดักอะไรต่างๆนะ คุณป้าครับ ถ้าอยู่อย่างนี้ออกมาหน่อยออกมารับผมหน่อย คุณป้า ออกมารับผมทีผมไปไม่ถูกครับ ผมก็ไม่ค่อยกล้าไปชมที่สุ่มห้าดีทุกคน ว่าเขาใช้ตรงนี้เป็นที่ ปลูกพืชผักเฉยๆแล้วก็ไปอาศัยที่อื่นหรือเปล่า คุณป้าครับ คุณป้าครับมีใครอยู่ไหม คุณป้า ที่มันมีทางเดินทุกคน มันเป็นทางเดินนะทุกคนคนป่าจะเดินหรือเปล่า เฮ้ยทุกคน ผมได้ยินเสียงเลยพี่ เสียงคนป่านี่ทุกคน พูดยังไงวะไม่ออกมารับผมวะผมไปไม่ถูกทุกคน ได้ยินแค่เสียงแต่ไม่เจอตัวเขาเลยพี่ เจอแม่น้ำเฉยพี่ มีต้นไม้ล้มหนึ่งต้นนะ ต้องข้ามน้ำไปหรือเปล่า ต้นใหญ่มาก คนป่า อยู่แถวนี้ไหม คุณป้าครับ ตามหาตัวเขาก็นานทุกคนนะเขาไม่ออกมารับผมนะพี่ หรือว่าเขา กังวลหรือเปล่าไม่กล้าออกมารับกลัวลูกมันจะเป็นอาการป่วยหนักหรือเปล่า คนป้า ออกมารับผมทีผมไปไม่ถูกคนป้าครับ เหนียวเนี่ยไปไงต่อทุกคน ผมจำทางไม่ได้ด้วยทุกคน มาดีเลยทุกคน นั่งรอบนท่อนไม้ทุกคนนะ คนป้าครับ คนป้าครับ จะแจ้งชองเยอะ ไม่เจอใครพี่เงียบมาก เงียบกริบเลยทุกคน เฮ้ยพี่เสียงคนป่าพี่เสียงคนป่า เสียงมาจากไหนวะ คนป่าครับ คนป่าหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนนี่เอ้า คนเจอทุกคนเจอไหม นี่คนนี้ที่ไปหาผมที่ห้างทุกคน ที่ผมช่วยนี่เขามา คนป่าไปทางไหน ฮะอะไรวะไปทางไหนครับ ทางไหนทางไหน โอ้โหตามเขาไปทุกคนโหลงยากด้วยทุกคน ลงไงดีวะเนี่ยต้องกระโดดเหรอทุกคน ต้องกระโดดทุกคนไม่กระโดดก็ไปไม่ถึงไอ้ โอ้ทุกคน กระโดดมาจากต้นไม้ทุกคนถึงนี่นะ ไป คนป่าทางไหน ไหนวะ นี่มันเป็นป่าที่ไหนวะเนี่ยผมไม่คุ้นเลยทุกคนนะ ป่าลึกลับมากเลยพี่ ไปคนป่าตามทางเลยครับ แล้วครับตามทางผมทุกคน ตามทางผมไปแล้วตามทางผมไปแล้ว เนี่ยคนนี้ทุกคนที่ไปหาผมที่ห้างแล้วให้ผมช่วยเขาอ่ะ เฮ้ยทุกคนป่านี่มัน เหมือนคนป่าเขาเคลียร์มันสะอาดดูโล่งนะทุกคนนะ แล้วเขาไม่อยู่ดงกล้วยเหรอ แต่ว่าดงกล้วยเป็นที่ปลูกพืชผักเขาเฮ้ย พี่ผมเจอพี่เขาบอกลูกเขาไม่สบายพี่เจอป่ะ น่านอนบนเฮ้ยเป็นแค่เหรอ เฮ้ยเนี่ยเสื้อที่ผมให้เขาไว้ทุกคนเสื้อที่ผมเก็บไว้เขาใช้ทุกคน เฮ้ยทุกคน พี่เขาสร้างแค่ไว้น่าอยู่มากเลยพี่ นี่ทุกคนลูกเขานอนป่วยอยู่พี่ พี่ลูกเขานอนป่วยอยู่พี่ เอาไงดีอะคุณได้จะบอกเขาไงดีอะ โอ้โห แป๊บนึงนะผมมาให้ยาให้กินยาแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง ผมตั้งกล้องกันอยู่วะทุกคนผมขอตั้งกล้องก่อนนะทุกคนนะแล้วผมจะช่วยรักษาลูกเขาก่อนทุกคนขอตั้งกล้องก่อนพี่ ให้ทุกคน ผมขอเอายาไปให้เขากินก่อนทุกคนนะเพราะผมเตรียมยาพร้อมแล้วพี่โอเคเขากลัวผมไม่ช่วยทุกคน ตัวไม่กลัวไม่กลัวไปช่วยไปช่วย เดี๋ยวต้องกินน้ำนะ จะปวดจะปวดจะปวด กินก่อนกินก่อน เออ อันนี้ กินให้ลดไข้ ลดไข้ อันนี้แก้ อันนี้ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ตอนนี้ยา อะไรนะ ลดอะไรลดอะไรบอกให้กินอาหารอร่อย โอเคโอเค นะ กินไปนะกินไปนะ กินกิน กินกิน กินยาด้วยกินยาด้วย กินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปอย่าเอาออกมาอย่าเอาออกมากินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปกินกินกิน ไม่ต้องกลัวไม่กลัวจะหายจะหาย จะหายจะหาย ไม่ร้อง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  ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ทุกคนผมให้กินยาทุกคนนะ มันก็อยู่แบบว่า รับตาคนมากทุกคนแทบจะไม่มีสิ่งใดมองเห็นทุกคนผมเดินไปตรงกล้วยแทบจะมองไม่เห็นทุกคนว่าตรงนั้นมีแก้อยู่ ร้อนมากเลย ร้อนต้องเช็ดตัว ไหนที่เช็ดตัวที่ไหน เดี๋ยวต้องเช็ดตัวคนต้องเช็ดตัวให้ขอพี่ ผมขอ เอาผ้าผมเสื้อผมมาเช็ดตัวให้ก่อนทุกคนเพราะว่าต้องเช็ดตัวเพื่อลดความร้อนจากตัวของทุกคนนะ ขอผ้าจุ่มน้ำหน่อยพี่ไม่มีน้ำอุ่นนะทุกคนเอาน้ำนี้ไปก่อน มีใครบ้าง ขึ้นไปได้ป่ะผมขึ้นไปได้ป่ะ โอ้ยไปทำเองทำเอง เช็ดตัวพี่ นะ โอเคทุกคน ผมก็ทำการเช็ดตัวให้ลูกเขาทุกคนนะเพื่อ ให้ลดความร้อนจากตัวเขาทุกคนนะไม่ให้เขามีไข้มากกว่านี้แล้วก็ให้บรรเทาอาการ ไข้ที่กำลัง เป็นหนักอยู่ตอนนี้ทุกคนนะ ผมเป็นห่วงลูกเขามากทุกคนนะ ซึ่งเขาออกมาใช้ชีวิตที่สองคนเพราะว่า ชนเผ่าที่เขาอยู่ที่หนึ่งคนแต่เขาไม่กล้าให้ผมพาไปทุกคนนะแล้วก็ที่พาลูกออกมาเพราะว่ากลัวติดเชื้อคนอื่น ผมว่าคิดว่างั้นนะเขากลัวลูกเขาติดเชื้อคนอื่นเลยพาลูกเขาออกมาตรงนี้ทุกคน โอเค เรารอดูอาการลูกก่อนทุกคนนะ โอเคพี่ ตอนนี้ก็ผ่านไปช่วงนั้นลูกเขาเริ่มอาการแบบสงบมากขึ้นแล้วไม่ค่อยมีไข้แล้วผมไปสัมผัสดูเมื่อกี้นะ ไม่ค่อยมีไข้ไม่ค่อยตัวร้อนแล้วคนนั้นเริ่มดีขึ้นเริ่มกินยาไปผมจะทิ้งยาไว้ให้เขาทุกคนแล้วจะบอกวิธีใช้เขาอาจจะสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าอย่างน้อยเก็บยาให้เขากินดีกว่าเขาขอบคุณผมเหรอ เขาขอบคุณผมคนเมื่อกี้ คิดว่าผมได้ช่วยเขา มากกว่าเดิมโดยการมารักษาลูกเขาทุกคนนะซึ่ง ผมคิดว่าถ้าผมไม่ช่วยเขารอบนี้ผมว่าลูกเขาจะไม่รอดทุกคนคิดว่าอย่างนี้นะเพราะว่าไข้ที่เป็นไข้ป่าอย่างเงี้ยถ้าไม่มียารักษาก็อาจจะถึงชีวิตถือว่าเสียชีวิตได้ทุกคน มันอันตรายมากทุกคนไข้ป่าไข้เลือดออกยุงหรือว่ายุงกัดเงี้ยอันตรายมากเลยพี่ เขาดีใจพี่เขาดีใจที่ลูกเขาอาการดีขึ้นนะ คุณป้าเดี๋ยวผมกลับก่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้งานใช้ยานะ เดี๋ยวบอกวิธี ยา ไป ยาเดี๋ยวผมให้ในกระเป๋านะผมให้ ไว้โอเคเปล่า โอเคทุกคน งั้นก็ ผมจะให้ยาเขาไว้แล้วก็จะเข้ามาเยี่ยมลูกเขาอีกเข้ามาดูอาการอีกว่าลูกเขาดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนทุกคนนะไม่อยากทิ้งแบบว่าหายหน้าหายตาไปเดี๋ยวลูกเขาจะเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเขาจะหาคนช่วยไม่ได้ทุกคนนะผมเข้ามาอีกแน่นอนพาเล็กกับต้นไม้เข้ามาด้วยทุกคนนะเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาเยี่ยมลูกเขาเข้ามาดูอาการลูกเขาทุกคนโอเคพี่ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ทีแล้วก็ฝากติดตามเราทีมติดตาม เพจกับ YouTube ทีทุกคนนะแล้วก็รอดูคลิปต่อไปเลยทุกคนนะรอดูคลิปต่อไปเลยเราจะกลับเข้ามาหาคนป่าอีกแน่นอนมาช่วยเหลือเขาทุกคนไม่ปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวแน่ทุกคนโอเคคนป่าโอเคผมบอกวิธีใช้ยาก่อนนะโอเค